เนี่ยตะกร้าหมด สี่ใบพอแล้ว
คุณลุงรู้จักแจ็คสันหวังไหมฮะ
แกอยู่ที่นั่น
แล้วหล่อไหมครับลุง
หล่อขาว
แล้ว
ขาวผมเลย
ขาวเลย
ขาวหล่อ
ขาวหล่ออ่ะไปดูซิเป็นอย่างไรครับ
หล่อขาว
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในคลองลาดพร้าว
เดี๋ยวเข้าต่อนู้น
น้องส่งต่อไหนนะ
ถอยถอยอยู่นี่
ส่งไปก่อนส่งไปก่อน
ตะกร้ามาส่งครับท่านผู้ชม
ไม่มีครับ
ไม่ไม่ได้ยินนะบอก
นี่ท่านผู้ว่าครับ
Daryl, where are you? Where's Daryl? Okay. I know you coming. น้องไม่มาขอน้ำหน่อย
ขอน้ำหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับ Some some paper, please. กระดาษทิชชู่หน่อย
นี่ท่านผู้ว่า
ซิมอน this way. ซิมอนซิมอน this way. อ๋อเราเธอเช็ดให้เธอเช็ดให้หน่อยมือสกปรก
ยังไม่ได้กินเว้ย
ทิชชู่ครับพี่ ไม่กล้าจิบครับไม่เป็นไรนะครับขอบคุณมากครับ น้องก็มาเร็ว
มีแข่งอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวมาค่ะ
ไม่ครับ
เขาอยากทำให้หมดอ่ะ เขาอยากทำให้หมดแต่ว่าแบบช่วยกันค่ะ
ฝั่งนู้นมีแข่งอีกไหมครับ
ตรงนี้เลยฮะ
พี่ก๊อฟน้ำ
go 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 นี่
เยี่ยมมากพี่
ฝั่งน้ำไปฝั่งนู้นหน่อยค่ะ
หมดแล้วเหรอ
Thank you.
Really almost done.
Yeah, yeah.
ไม่ได้